นำเสนอโดย Man City Fan Thailand ช็อปกระจายพรีเมียร์ลีกทุบสถิติใช้เงินเสริมทัพช่วงซัมเมอร์เยอะที่สุด ศึกพรีเมียร์ลีกซีซั่น 2022 ถึง 2023 กลายเป็นฤดูกาลที่มีทีมต่างๆใช้เงินไปกับการเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้รวมกันเยอะที่สุดในประวัติศาสตร์ของพรีเมียร์ลีกโดยสถิติเดิมเป็นของซีซั่น 2017 ถึง 2018 บรรดาทีมในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษประจำฤดูกาล 2022 ถึง 2023 ทำลายสถิติในการใช้เงินเสริมทัพในช่วงตลาดซัมเมอร์เยอะที่สุดเป็นที่เรียบร้อย หลังจากจนถึงตอนนี้มีการควักเงินรวมกันราว 1.54 พันล้านปอนด์หรือประมาณ 64,680 ล้านบาท ตลอดช่วงที่ผ่านมามีดีลที่น่าสนใจหลายดีลโดยดีลที่ฮือฮาที่สุดน่าจะหนีไม่พ้น การที่แมนยูไนเต็ดควักเงิน 60 ล้านปอนด์หรือประมาณ 2,520 ล้านบาทเพื่อดึงกาเซมิโร่จากเรอัลมาดริด แถมดีลนี้มีออปชั่นที่ปีศาจแดงจะต้องจ่ายเพิ่มถึง 10 ล้านปอนด์หรือประมาณ 420 ล้านบาท ถ้าหากดาวเตะชาวบราซิเลียนทำผลงานได้ตรงตามเงื่อนไขที่กำหนดไว้ สำหรับสถิติการใช้เงินช็อปในช่วงซัมเมอร์ที่เยอะที่สุดในพรีเมียร์ลีกก่อนหน้านี้นั้นเกิดขึ้นในฤดูกาล 2017 ถึง 2018 ที่มีการใช้เงินไป 1.43 พันล้านปอนด์หรือประมาณ 60,060 ล้านบาท ซึ่งด้วยการที่ตลาดยังเปิดทำการอยู่ทำให้มีโอกาสสูงที่ตัวเลขการใช้เงินเสริมทัพในพรีเมียร์ลีกประจำซีซั่นนี้ 1.54 พันล้านปอนด์ เรามาติดตามกันต่อไปนะครับว่าในฤดูกาลนี้จะมีการเสริมทัพเพิ่มเติม และจะใช้เงินสูงสุดเท่าไหร่กัน ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับหากคุณชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามและก็กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดทุกข่าวสารของแมนซิตี้ หากคุณคือสายเลือดแมนซิตี้เราคือพวกเดียวกัน